เดี๋ยวเราไปจดค่าน้ำค่าไฟกันจ้า ไปดูว่า น้องๆแต่ละห้องจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟอยู่ที่เท่าไหร่ และพี่เจี๊ยบคิดค่าห้องของน้องๆต่อห้อง ราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เจอกับพี่เจี๊ยบ Channel กันอีกแล้วนะคะ มีมันนี่ด้วยนะคะ มีมันนี่ด้วย วันนี้นะคะ วันนี้ถ่ายคลิปตรงกับวันที่ สามสิบ เดือน สิบ ซึ่งก็ตรงกับ ปลายเดือนตุลาคมนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่เจี๊ยบต้องทำในช่วงสิ้นเดือนหรือว่าช่วงปลายปลายเดือนก็คือการคิดค่าห้อง การ คำนวณจดค่าน้ำค่าไฟของน้องๆที่อยู่หอนั่นเอง เดี๋ยววันนี้พี่เจี๊ยบจะพาเพื่อนๆไป จดค่าน้ำค่าไฟกันจ้า เดี๋ยวไป จดค่าน้ำค่าไฟน้องๆกัน มีมีมีผู้ช่วยจดค่าน้ำค่าไฟด้วยนะคะ ไปเร็ว ไปเร็วลงมาเร็ว ลงมาเร็ว ลงมาเร็ว มาเร็ว มาเยี่ยมมานี่เร็วเร็ว ผู้ช่วยจดค่าน้ำค่าไฟนะคะ <laughs> ไปเร็วคุณแม่ไปแล้วนะ เสร็จแล้ว ไปเร็ว มาเร็ว มาเร็ว มาลงมาลงมา เก่งมากค่ะ เก่งมากต้องให้แม่ลงมาก่อน มา มา เก่งเก่งเก่งมาเร็ว เก่งเก่งเก่ง ก็หลังจากที่เราไปไปจดค่าน้ำค่าไฟ ไปจดค่าน้ำค่าไฟมาแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็ต้องมา ทำในโปรแกรมคิดค่าน้ำค่าไฟกัน มาจ้ะ มาจ้ะ ของพี่เจี๊ยบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตายตัวนะว่าต้อง ต้องส่งบิลค่าน้ำค่าไฟค่าห้องใบแจ้งหนี้ค่าห้องให้เด็กๆทุกวันที่เท่าไหร่ไม่ได้กำหนดตายตัวนะคะแต่ว่า ก็น่าหลักๆก็จะประมาณหลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ด แล้วแต่ว่าพี่เจี๊ยบจะว่างทำให้ช่วงไหนบางทีก็ ทำวันสุดท้ายของเดือนเลย <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ขี้เกียจเด้ แต่ว่าไม่มีเวลาบางทีไม่มีเวลาบางทีถ้ามีเวลาก็ทำไว้ก่อนถ้าไม่มีเวลาก็วันสุดท้ายของเดือนก็ น้องๆเขาก็ จะทักมาถามน้องๆน่ารัก น้องๆที่ตึกที่พี่เจี๊ยบอยู่นะเพราะพี่เจี๊ยบจะดูแลเองทำเองทุกอย่างนะคะ น้องๆตึกนี้จะ น่ารักทุกคนใจตรงทุกคนเนาะ สำหรับใครที่ สนใจการทำธุรกิจ ห้องเช่า ใครที่สนใจควรเริ่มจังใดพี่เจี๊ยบเฮ็ดอีหยังจังใด เป็นมาจังใดพี่เจี๊ยบจังใดมาเฮ็ดธุรกิจห้องเช่าเนาะ ใครสนใจก็ inbox มาถามได้นะคะในช่อง YouTube หรือว่าใน Facebook ก็ได้ Facebook ก็ชื่อเดียวกันเนี่ยแหละ ชื่อเดียวกันกับ YouTube นี่แหละค่ะ P'Jeab Chanel เหมือนกัน Facebook เนาะ เราจะเข้าไปไฟล์ ใบแจ้งหนี้ ค่าเช่าห้องปีหกสาม เดี๋ยวมาดู นี่เห็นไหมพี่เจี๊ยบก็จะมีไฟล์เนาะเห็นอยู่เนาะ แยกเป็นปีนะคะแยกเป็นปี มันค่อนข้างจะช้าหน่อยเพราะว่า คอมโปรแกรมมันเยอะไหม <laughs> โปรแกรมมันเยอะมันน่าจะหนักเครื่องบ้างแล้วแหละนี่ มาแล้ว พี่เจี๊ยบขออนุญาตเซ็นเซอร์ชื่อลูกค้าไว้นะคะเป็นของเดือนตุลาคม ก็คือเดือนนี้ สอง หกเก้าสองเก้าหก เก้าสองเก้าฟึบมันก็จะคำนวณเป็น Excel ออกมาเลย ค่าน้ำน้องพี่เจี๊ยบคิด หนึ่งร้อยบาททุกห้องนะคะ เพราะว่าน้ำของพี่เจี๊ยบมันไม่ได้ตั้งหม้อมิเตอร์นะไง มันตึกเล็กไม่ได้แยกมิเตอร์ก็เลย เป็นเหมาจ่าย ห้องละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่ว่าเดือนนี้จะไม่คิดของน้อง เพราะว่า เพราะว่าน้องช่วยดูแล หอให้ พอดีเดือนนี้พี่เจี๊ยบไปต่างจังหวัดบ่อย ก็อาศัยน้อง ช่วยดูแลให้นะคะ เราก็จะรีมาร์กไป เป็นสี่พัน สี่พัน หนึ่ง ร้อย หกสิบ สองบาท ถ้วนนะคะ ของพี่เจี๊ยบจะไม่รับเงินสดนะ ของพี่เจี๊ยบจะโอนเข้าบัญชีนะจ๊ะ หลังจากที่ ทำค่าน้ำค่าไฟ เสร็จแล้วพี่เจี๊ยบก็จะ ส่งไลน์บอกน้องๆนะคะ แต่ว่าก่อนส่ง ก่อนส่งก่อนส่งเราต้องมาเช็คตัวเลขให้ดีก่อนว่ามันถูกต้องไหมนะจ๊ะ สิได้แบบ บ่ผิดบ่ถูกไหม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคน หากคิดว่าชื่นชอบไลฟ์สไตล์ในการ ดำเนินชีวิตของพี่เจี๊ยบกับพี่นุ้ยนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง P'Jeab Chanel ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วยนะ วันนี้พี่เจี๊ยบ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ พอดีช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนไปเที่ยวมาเยอะเหมือนกัน กลับมาหอก็ต้องมา มาเคลียร์หอพักต่างๆ ก็เดี๋ยวไปดูคอนเทนต์ต่อๆไปแล้วพี่เจี๊ยบมีอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ